สิทธิมนุษยชนคืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร ภายหลังความสูญเสียจากสงครามโลกครั้งที่สอง ทั่วโลกได้หันมาให้ความสำคัญกับคำว่าสิทธิมนุษยชน โดยที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้รับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด อันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งหมายของมวลมนุษยชาติที่ต้องการร่วมกันสร้างความเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติ เพื่อให้ทุกคนในฐานะมนุษย์เช่นเดียวกันได้รับการเคารพในสิทธิมนุษยชน ซึ่งหมายถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคที่ติดตัวทุกคนมาตั้งแต่วันแรกเกิด จากนั้นสหประชาชาติได้ร่วมกันหารือถึงการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในแต่ละประเทศนำไปสู่การจัดทำหลักการเกี่ยวกับสถานะของสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือหลักการปารีสขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นผลให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ในฐานะสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของประเทศไทยก่อตั้งขึ้นครั้งแรกตามหลักการปารีสและรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบัน กสม.มีสถานะเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีกรรมการที่ทำหน้าที่ เจ็ด คน โดยมีหน้าที่และอำนาจตามมาตรา สองสี่เจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้ ตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน เสนอมาตรการหรือแนวทางในการป้องกันและแก้ไข รวมทั้งเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายจากการละเมิดสิทธิมนุษยชน จัดทำรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศ และเสนอต่อรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และเผยแพร่ต่อประชาชน เสนอมาตรการหรือแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่อรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งปรับปรุงกฎหมายหรือระเบียบใดๆ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน ชี้แจงและรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง เมื่อมีรายงานสถานการณ์เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรม สร้างเสริมให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชน ทั้งหมดนี้คือหน้าที่และอำนาจของ กสม.ในฐานะสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่เป็นกลไกในการส่งเสริม คุ้มครอง เฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศ เพื่อผลักดันให้เกิดความเสมอภาค เท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ และนำสังคมสู่การเคารพสิทธิมนุษยชนของกันและกัน หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ร้องเรียน กสม.ได้ที่ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค หรือช่องทางออนไลน์ เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน